สวัสดีครับ ผมชื่อเอิร์ธครับ อายุ 27 เป็นไรเดอร์ส่งอาหารแถวกรุงเทพนี่แหละครับ ทำงานกลางวันก็เจอรถติด กลางคืนก็เจอถนนเปล่าๆ กับความเงียบ แต่ก็มีบางคืนที่ไม่ได้เจอแค่ความเงียบเพียงอย่างเดียว วันนี้ผมอยากเล่าเรื่องหนึ่งที่เกิดขึ้นเมื่อ 2 ปีก่อน มันเป็นออเดอร์สุดท้ายของคืนนั้น ที่ผมยังจำได้ดี
คืนนั้นราวๆ 5 ทุ่มครึ่ง ผมรับออเดอร์จากร้านตามสั่งเจ้าประจำ ปลายทางอยู่หมู่บ้านเล็กๆ แถวเขตชานเมือง แปลกตรงที่ในระบบไม่มีชื่อหมู่บ้าน ขึ้นแค่พิกัด GPS กับเลขที่บ้าน 44/3 เพียงแค่นั้น และมีข้อความว่า ฝากวางไว้หน้าประตูไม่ต้องกดกริ่ง ขอบคุณค่ะ ตอนนั้นผมก็ไม่ได้เอะใจอะไร ขี่รถออกไปรับออเดอร์แล้วก็เอาไปส่งตามปกติ หมู่บ้านที่ไปมันดูเงียบๆ ไฟซอยห่างๆ ไม่มีป้อมยาม ไม่มีป้ายชื่อ แต่สิ่งที่ผมจำได้คือ บ้านหลังนั้น เปิดไฟอยู่แค่หลังเดียว
ขอบคุณนะคะ
ตอนนั้นผมไม่ได้กดกริ่ง ไม่มีใครเปิดประตู แล้วผมก็ไม่ได้เห็นใครเลย ผมรีบหันกลับไปมองไปทางที่ได้ยินเสียง เงียบ ไม่มีแม้แต่เงาคนที่เป็นต้นเสียง ผมรู้สึกขนลุกขึ้นมา ผมรีบเดินหันหลังกลับไปที่รถที่จอดอยู่ สายตาผมไปสะดุดอยู่ตรงที่ผมวางถุงข้าวไว้ แต่สิ่งที่ผมเห็นคือ ไม่มีถุงข้าว ไม่มีบ้านเลขที่ 44/3 ไม่มีแม้แต่ไฟบ้าน ที่เปิดไว้เมื่อกี้ ตรงนั้นมีบ้านร้าง ประตูไม้ผุ หน้าต่างแตก ไม่มีเลขที่ติด ไม่มีวี่แววว่าเคยมีคนอยู่เมื่อไม่กี่นาทีที่แล้ว ตอนนั้นผมไม่สนใจอะไรแล้ว รีบออกมาจากตรงนั้นทันที
วันรุ่งขึ้น ผมย้อนกลับไปถามร้านที่รับอาหารเมื่อคืน ผมเล่าเรื่องที่ผมเจอเมื่อคืนให้ลุงเจ้าของร้านฟัง ลุงเจ้าของร้านฟังผมเล่า แล้วเงียบไปพักหนึ่ง ก่อนจะบอกว่า บ้าน 44/3 นี่ ไม่มีอยู่แล้วนะ โดนทุบไปเมื่อปีก่อน เพราะมีคนตาย เขาเล่าว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งเคยอยู่ที่นั่น เธอทำงานออนไลน์เงียบๆคนเดียว ไม่ค่อยสุงสิงกับใคร วันหนึ่งมีคนได้กลิ่นเน่าจากในบ้าน ก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่ ตอนเปิดประตูเข้าไป เจอเธอเสียชีวิตในห้องนอน มือยังถือโทรศัพท์อยู่เลย ไม่มีใครรู้ว่าตอนเธอตาย เธอกำลังกดสั่งอาหารอยู่หรือเปล่า หลายคนอาจคิดว่าผมโดนผีหลอก แต่ผมไม่ได้เห็นเงา ไม่ได้เห็นหน้า ไม่ได้ฝันถึง ไม่ได้รู้สึกถึงอะไรที่ลึกลับ ผมแค่ได้ยินคำว่า ขอบคุณนะคะ จากบ้านที่ไม่มีคนอยู่เท่านั้น ตั้งแต่วันนั้นผมไม่เคยกลับไปที่หมู่บ้านนั้นอีก แต่ทุกครั้งที่ขี่รถไปส่งอาหารดึกๆ ผมจะหยุดมองบ้านทุกหลังนานขึ้นนิดหน่อย ผมไม่รู้ว่ายังมีใครสั่งอาหารจากที่ไม่มีอยู่จริงอีกไหม
ก็จบลงไปแล้วนะครับ กับเรื่องที่คุณเอิร์ธนำประสบการณ์มาแชร์ให้เราได้ฟัง ขอบคุณที่รับชมรับฟังกันจนจบนะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์กันด้วยนะครับ ไว้ผมจะนำเรื่องมาลงให้ฟังกันอีกนะครับ ขอบคุณครับ